ทำดี ทำได้ บุญสิบอย่าง ตามแนวทาง เพิ่มบุญ หนุนชีวิต หนึ่ง ทาน การให้ และยึดติด สอง รักษา ศีลเป็นนิจ ปลอดพิษภัย สาม เจริญ ภาวนา พัฒนาจิต สี่ ทำคิด อ่อนน้อม ถ่อมตนไว้ ห้า ขวนขวาย ช่วยงาน การใดๆ หก อุทิศ บุญให้ ผู้อื่นกัน เจ็ด อนุโมทนา บุญผู้อื่น แปด ฟังธรรม ฉ่ำชื่น รู้ธรรมนั้น เก้า ให้ธรรม แสดงธรรม แนะนำกัน สิบ ทำความเห็นนั้นให้ถูกตรง ทำดี ทำบุญ ได้สิบอย่าง เป็นแนวทาง ก้าวเดิน ไม่พลัดหลง ทำดีตาม คำสอน พุทธองค์ ผลดีส่ง ผลบุญเสริม เพิ่มสุขเอ่ย